พินัยกรรมที่เขียนด้วยลายมือใช้ได้ตามกฎหมายไหม สวัสดีค่ะ อันนี้คือจากข้อมูลที่ นันไปหาดูใน เว็บไซต์มา เว็บไซต์ต่างๆ หลายเว็บไซต์นะคะ ที่ข้อมูลส่วนใหญ่จะตรงกันนะ พินัยกรรมที่เขียนด้วยลายมือเนี่ย ใช้ได้ตามกฎหมาย ถ้า ทำขึ้นมาแบบถูกต้อง อันนี้เราจะพูดในที่ เว็บไซต์ของเกี่ยวกับเยอรมันเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศแต่ละที่มันกฎมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ กฎหมายอะไรจะอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่เนี่ยจากที่ไปหาดูข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย เขาจะให้ข้อมูลมาตรงกัน คือพินัยกรรมที่เขียนด้วยลายมือเนี่ย ใช้ได้ มีผลใช้ตามกฎหมาย นั่นแหละ เพราะว่า พินัยกรรมเนี่ยมันจะมีหลายแบบเนาะ แบบทำกับทนาย แล้วก็แบบ ทำขึ้นมา เขียนขึ้นมาเองด้วยลายมือของเขาเองอะทุกตัวอักษรอะ แล้วก็พินัยกรรมแบบเขาบอกว่าเป็นพินัยกรรมแบบว่าแบบฉุกเฉินก็มีนะ อันนั้นเราจะยังไม่พูดถึงเนาะ เราจะมาพูดถึง พินัยกรรมแบบเขียนด้วยลายมือเนาะ ในเนื้อหาต่างๆในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะบอกตรงกันเลยว่า ทำให้มันเป็นแบบถูกต้องตาม เขาเรียกอะไรแบบฟอร์มของเขาอะคือว่า เขียนขึ้นมาด้วยลายมือของเจ้าของทรัพย์สินเอง นะคะ ทุกตัวทุกบรรทัด ไม่ได้ใช้แบบพิมพ์ในคอมพิวเตอร์แล้วก็มาเซ็นเอาไม่ใช่นะ คือว่าต้องเขียนขึ้นมาเองด้วยลายมือของเจ้าของทรัพย์สินน่ะ ทุกตัวอักษร แล้วก็ ต้อง มีลายเซ็นของเจ้าของทรัพย์สินทุกหน้า เขียนกี่หน้ากี่หน้าก็ต้องมีลายเซ็น แล้วก็พร้อมด้วย วันเดือนปีที่เขียน แล้วก็พร้อมด้วยสถานที่ที่เขียน นะคะ แล้วก็ การเขียนเนี่ยเขาบอกว่าการเขียนพินัยกรรมด้วยตัวเองเนี่ย ก็ต้อง ตอนที่เขาเขียนพินัยกรรม ตอนที่เจ้าของทรัพย์สินเขียนพินัยกรรมน่ะ ต้องมีสติสัมปชัญญะ ครบถ้วนนะ แบบว่า อ่ะยกตัวอย่างนะ อันนี้นันยกตัวอย่างขึ้นมาเอง แบบว่าสมมติว่า วันที่ มีในพินัยกรรมน่ะ ลงวันที่ในพินัยกรรมไปน่ะ วันนั้นน่ะ แต่ว่าคนเจ้าของพินัยกรรมในวันนั้นน่ะ ป่วยนอนหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งมีใบหมอมีใบอะไร ชัดเจน คืออันนี้มันก็ต้อง ขัดแย้งกันแล้วนะเนาะมันก็ต้องไม่ตรงกันแล้วอะ ความจริง เรื่องจริงที่แบบพิสูจน์ได้ตามหลักฐานมีเอกสารของหมอจากโรงพยาบาลทุกอย่างว่าคนนั้นเขานอนหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ทำไมวันที่นี้เวลานี้ มีในพินัยกรรมล่ะมันก็ต้องขัดแย้งกันถูกต้องไหมล่ะว่าด้วยเรื่องยกตัวอย่างขึ้นมาพูดนะอันนี้นันยกตัวอย่างขึ้นมาเองเนาะให้เห็นภาพกันง่ายๆเนาะนั่นแหละก็คือว่า ทุกอย่างมันก็ต้องให้ตรงกันนะหลักฐานอะไรทุกอย่างมันก็ต้องให้ตรงกันแล้วก็ ตอนที่เขียนขึ้นมาในวันที่ทำไมเขาถึงต้องให้ระบุวันที่ แล้วก็สถานที่ที่เขียนขึ้นมาเพราะว่า มันจะระบุได้ไงว่า เออ นั่นแหละวันที่คุณเขียนขึ้นมาคุณอยู่ตรงนั้นจริงไหมแล้วคุณมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้แบบว่าโดนบังคับให้เขียนหรือว่า ไม่ได้แบบเขียนด้วยความไม่สมัครใจอะไรอย่างงี้ไงทุกอย่างต้องทำขึ้นมาด้วยความสมัครใจของเจ้าของทรัพย์สินเองเนาะแล้วก็ ที่พินัยกรรมอันนี้ที่เขาบอกว่าเขียนขึ้นมาได้เนี่ย มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลานะ นี่แหละเขาบอกว่าเขาจะยึดถือพินัยกรรมฉบับล่าสุดเนาะเวลาไปเปิดพินัยกรรมต่อศาลเนี่ยเวลาแบบว่าเกิดการ มีการเสียชีวิตขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาจะมีแบบว่าไปยื่นเขาเรียกว่าอะไรพวกมีแอปชายเนี่ยพวกทายาทต่างๆเนี่ยก็จะเอาไปยื่นว่าใครได้รับ มีสิทธิ์ใครมีสิทธิ์เอาเอกสารไปยื่นว่าเป็นตัวเองเป็นทายาท ของผู้ตายอะไรเงี้ยก็ไปยื่นที่ศาลมรดกนะแล้วทีนี้เขาก็จะแบบว่า ใครมีพินัยกรรมก็เอาไปโชว์ตรงนั้นเลยอะ แล้วทีนี้พินัยกรรมนั้นเขาจะยึดถือ พินัยกรรมที่ ฉบับสุดท้ายนะที่เป็นพินัยกรรมที่สมบูรณ์แบบที่ใช้ได้ตามกฎหมายอะไรเงี้ยเขาจะยึดเอาที่ฉบับสุดท้ายเนาะเพราะว่ามันจะมีอาจจะมีแบบกรณีว่าเปลี่ยนพินัยกรรมทุกปีอ่ะปีนี้ยกให้คนนั้นปีนั้นยกให้คนนี้ปีนี้ยกให้คนนั้น มันแบบไม่เกิดการคงที่ไงคือพินัยกรรมที่เขียนขึ้นมาเองนี่มันสามารถ ทำขึ้นมาแบบง่ายๆไงไม่ต้องไปเสียเงินค่าจ้างทนายทำไม่ต้องไปเสียเงินค่าธรรมเนียมอะไรทั้งนั้นเขียนขึ้นมาเองแล้วก็ เก็บไว้เอง แล้วก็แบบว่า ให้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเนาะ นี่แหละเขาคือว่ามันทำง่ายมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทุกเวลาเนาะแล้วทีนี้ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเปลี่ยนทำขึ้นมา ใหม่ตอนไหนคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินน่ะเขาจะทำพินัยกรรมขึ้นมาใหม่ตอนไหนบ้างเลยใครจะเป็นคนได้พินัยกรรมฉบับสุดท้าย แล้วก็ฉบับสุดท้ายนั้นน่ะมันจะ ถูกต้องแบบสมบูรณ์แบบไหมมันจะเป็นพินัยกรรมแบบสมบูรณ์แบบที่ใช้ได้ตามกฎหมายไหมที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เขาต้องมาดูอีกทีเนาะอีกอย่างแล้วเขาก็จะมาพิสูจน์ลายมือด้วยนะ พินัยกรรมที่ว่าเขียนขึ้นมาด้วยลายมือตัวเองเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าเขาจะมีการพิสูจน์ลายมือด้วย พิสูจน์ ทุกอย่างด้วยอะไรประกอบการหลายอย่างด้วยเนาะนั่นแหละ ก็คือ มาพูดถึงเรื่องนี่แหละพินัยกรรมเขียนด้วยลายมือนะเขาบอกใช้ได้เนาะใช้ได้ตามกฎหมายแต่มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อเหมือนกันเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทุกเมื่อ เนาะแล้วแต่เจ้าของทรัพย์สินเขาอยากจะให้ใครเจ้าของมรดกเขาอยากจะให้ใครแต่ว่าเขาบอกว่านะหลายเว็บไซต์เลยบอกข้อมูลเดียวกันว่า ถึงจะมีพินัยกรรมเนี่ย ถึงเขาจะเขียนพินัยกรรมว่ายกให้คนโน้นคนนี้ แต่ว่าคนที่ เป็นทายาท ลำดับต้นๆเนี่ยที่มีสิทธิ์ในส่วนของ pligtid อ่ะ หรือว่ามีสิทธิ์ในส่วนของ ส่วนที่พึงได้นะก็อย่างที่เล่ากันไปหลายคลิปเนาะก็คือคนพวกนี้จะเป็นพ่อแม่แล้วก็ คู่สมรสแล้วก็ บุตร ของผู้ตายน่ะ ที่เป็นถูกต้องตามกฎหมายน่ะนั่นแหละถึงจะมีสิทธิ์ คัดค้านพินัยกรรมหรือว่ามีสิทธิ์ฟ้องพินัยกรรมได้นั่นเองเนาะนั่นแหละก็คืออันนี้ก็เรายกมา พูดเกี่ยวโยงนิดนึงเนาะเพื่อให้มันเป็นสีสัน <laughs> นั่นแหละก็คือว่าเขาก็ถึงบอกว่า ไอ้พินัยกรรมเนี่ยมัน ก็ใช้ได้ตามกฎหมายอยู่แต่ว่ามันก็จะมีส่วนข้อที่จะต้องให้พึงคำนึงถึงด้วยก็คือคนที่มีส่วน คนที่มีสิทธิ์ได้ในส่วนพึงได้นะหรือว่า pligtid นั่นเองเขาจะต้องได้สิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสิทธิ์ที่พึงได้หรือว่า pligtid เนี่ย คือมันจะไม่ได้โดยอัตโนมัติคุณต้องไปคัดค้านยื่นเรื่องเอาอะยื่นเรื่องคัดค้านเอา เนาะมันเป็นแบบนี้ไงเขามันเป็นเรื่องไอ้นี่มาแบบนี้เนาะนั่นแหละก็คือเนาะ สรุปแล้วพินัยกรรมที่เขียนขึ้นมาเองด้วยลายมือของเจ้าของทรัพย์สินเจ้าของมรดกเนี่ยนะ ที่เขาเขียนขึ้นมาเองทุกตัวอักษรเนี่ยแล้วก็ มีลายเซ็นของเขาที่เป็นถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ ลงวันเดือนปีที่เขียนแล้วก็ลงสถานที่ที่เขียนเนี่ยเขาบอกว่า ใช้ได้ตามกฎหมาย นะคะ มันใช้ได้ตามกฎหมายเนาะ แต่ต้องเอาไปให้ศาลแบบว่า ศาลมรดกหรือว่าอะไรเงี้ย พวกที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะเอาไปยื่นเขาแล้วก็ เขาจะมีการพิสูจน์ลายมือขึ้นมาเนาะว่าเป็นลายมือคนนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็ นะคะสรุปแล้วก็คือว่าใช้ได้เนาะอย่างอื่นก็คือยกมาเล่าให้มันแบบว่าให้มันมีส่วนเกี่ยวพันนิดนึงแต่ว่าบางทีเนี่ย เราก็ต้องไปดู เป็นหัวข้อหัวข้อไปด้วยเนาะอย่างเช่นว่า สามารถคัดค้านพินัยกรรมได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หรือว่ามีแบบไหนมียังไงบ้างเนาะขนาดพินัยกรรมเขาก็ยังมีพินัยกรรมหลายแบบเลยแล้วก็คนที่เขาบอกว่า สำหรับคนที่แบบว่า มันจะมีแบบพินัยกรรมแบบที่ต้องใช้ไอ้นี่ด้วยนะพินัยกรรมที่ต้องใช้พยานด้วย ต้องมีลายเซ็นพยานด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีพินัยกรรมแบบนั้นด้วยนะ แล้วก็มีพินัยกรรมแบบคนที่แบบว่า พินัยกรรมแบบว่า สำหรับคนที่เขาเขียนไม่ได้อะไม่มีแรงที่จะเขียนแต่ว่าสมองเขาคือยังใช้งานได้ปกติอะเขาไม่ได้หลงหลงลืมๆเขาไม่ได้เป็นอะไรกับสมองน่ะ เนาะเขามีแบบว่ามี เขาเรียกอะไร มี fähig อะ มีความสามารถนะในการจัดแจงพินัยกรรมของเขาสมองของเขายังใช้งานได้สมบูรณ์แบบ 100% อะไรเงี้ยแล้วเขาแต่เขาไม่มีแรงที่จะเขียนน่ะคือมือเขาไม้เขาแขนเขาไม่มีแรงที่จะเขียนน่ะเขาบอกอันนั้นก็คือสามารถทำพินัยกรรมแบบว่า mündlich เขาเรียกเนี่ยใช้ เป็นคำพูดได้อะไรประมาณนั้น แบบนี้มันต้องมีพยานด้วยเนาะ ก็อันนี้เรายกมาพูดเกี่ยวกันเฉยๆเพื่อแบบว่าให้เผื่อใครอยากจะรู้ก็จะไปศึกษาค้นคว้าในข้อมูลหาข้อมูลด้วยตัวเองใน Google ได้ไงอย่างถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับว่าพินัยกรรมเขียนด้วยลายเซ็นก็พิมพ์ Google เข้าไปเลยว่า Handschriftliches Testament ก็ไปอ่านดูเป็นภาษาเยอรมันเนาะอันนี้เราพูดเรื่องในเยอรมันเราก็ไปอ่านที่มันเป็นภาษาเยอรมันเนาะแล้วก็พวก หรือว่าถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องว่าพินัยกรรมที่แบบว่าเป็นคำพูดน่ะก็พิมพ์คำว่า Mündliches Testament ก็ได้ ไปอ่านไปเป็นแต่หัวข้อหัวข้อแต่ละหัวข้ออ่านก็ทำความเข้าใจกันเนาะโอเคจ้าก็มาพูดแค่นี้แหละส่วนใครที่แบบว่า มาแต่งงาน <laughs> กับผู้บ่าวที่เนี่ยแถวที่เยอรมันแล้วใช้กฎหมายเยอรมันเนี่ย อยากจะเรียนรู้อยากจะบอกว่าศึกษาหาข้อมูลแล้วก็สามารถไปดูเองได้เนาะ สามารถไปดูเองในหาข้อมูลเองในเว็บไซต์ใน Google พิมพ์ Google เข้าไปเลยเขาจะมีหลายเว็บไซต์ให้เราเลือกอ่านแล้วก็ส่วนใหญ่เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยข้อมูลเขาจะตรงกันนะอันนี้ก็คือ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ คือบางทีเงี้ย เราฟังคนอื่นเล่าเงี้ยเราก็ฟังได้เพื่อเป็น การ ไว้เป็นศึกษาอะไรเงี้ยแต่เราจะไปยึดติดกับเขาทุกอย่างไม่ได้ยึดติดคำพูดเขายึดติดอะไรเขาทุกอย่างไม่ได้เราก็ต้องไปหาข้อมูลด้วยตัวเองด้วยเพื่อแบบว่าความแน่ใจกว่าเพื่อแบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่าเรา สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นี่แหละคือแบบว่านันก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะก็ไม่ได้ มาสอนใครหรือว่าไม่ได้อะไรคือมาบอกว่า เนี่ยเราไปหาข้อมูลในเว็บไซต์แล้วหลายๆเว็บไซต์มันก็มีข้อมูลแบบนี้นะถ้าใครสนใจก็ไปหาดูกันอย่างที่เราบอกนั่นแหละพิมพ์ Google เข้าไปอย่างที่เราบอกนั่นแหละโอเคเนาะจ้ะอันนี้อาจจะแบบว่าอาจจะพูดสับสนพูดไม่หมดแต่ว่า เนาะก็ได้ พูดไปคร่าวๆแล้วว่าเขียน พินัยกรรมด้วยลายมือนี่ใช้ได้ ขอแต่ให้มันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแบบถูกต้องตามแบบฟอร์มที่ เขามีให้นะว่าเขียนไปต้อง เขียนอย่างงู้นอย่างนี้ฉันจะยกให้นางนั้นนางนี้แล้วก็เซ็นลายเซ็นของตัวเองด้วยทุกหน้าที่เขียนไปอ่ะจะเขียน10หน้ากระดาษก็เซ็น10ครั้งแล้วก็ ลงวันที่ด้วยลงวันที่ที่เขียนวันเดือนปีที่เขียนน่ะแล้วก็ลงสถานที่ที่เขียนให้มันถูกต้องเนาะ อ้อขอปิดท้ายอีกอย่างนะคะคือนันต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่านันไม่ใช่ทนายหรือว่าไม่ใช่นักกฎหมายอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเราไปศึกษาหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆใน Google แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะถ้าใครแบบว่า อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้อยู่ในเคสแบบนี้ ถ้าจะให้ดีก็ไปปรึกษานักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จะดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเรื่องผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเราไป ปรึกษาคนที่เขารู้จริงดีกว่าพวกนักกฎหมายที่เขาเรียนมาที่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้ดีกว่าเนาะ เราไปศึกษาหาข้อมูลดูในเว็บไซต์ได้เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฟังจากคนอื่นเล่ามาได้เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นแต่ว่า ถ้าจะให้ใช้ชีวิตจริงๆเราเนี่ย ไป ปรึกษา นักกฎหมายที่เขามีความรู้มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ดีกว่านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ